โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่เกมวันพีชบอดี้ลัดอยู่กับนัทมาสยีดนะครับผมคุณผู้ชมโอ้ยผมละเซ็งกับเกมในช่วงเวลานี้จริงๆคือผมจะบอกอย่างนี้เว้ยว่าตู้ที่ผมรอคอยก็คือตู้ขาวดำกับตู้โซออนซึ่งมันมาสองตู้ติดกันแต่เพชรกูไม่พอเว้ย เพราะว่าเวลาเพชรกูไม่พอเนี่ยมันมาจังเลยเวลาเพชรกูมี 4,000 กว่าเพชรมันไม่มา ไอ้เหี้ยวันนี้ผมก็จะมาเปิดตู้โซออนนะครับเพราะว่า ผมจะขึ้นให้ดูนะว่าตัวที่ผมอยากได้คืออะไรคือ2ตัวนี้เว้ย แจ็คกับพูคูนะครับคือ2ตัวที่ผมยอมเติมเงิน150 บาท เป็นเวลาประมาณเท่าไหร่วะ4 เดือนเนี่ยเพื่อที่จะเอามัน2ตัวนี้เท่านั้นนะครับก็ถ้าได้จากตู้นี้จะดีใจ แบบยิ่งดีกว่าได้เอ็กอีกดีใจยิ่งกว่าได้เอ็กอีกเลยนะบอกตรง อยากได้เนี่ยฮูฮูกับแจ็ค ขอแค่นี้เลยขอแค่2ตัวนี้ ขอแค่2ตัวนี้พอนะครับแต่ผมเปิดแค่30เพชรพอนะ ขอแค่3ตัวนี้พอแล้วกันอ่ะอนุโลมให้ก็คือแบ็กมาเรีย แบ็กมาเรีย แบ็กมาเรียแจ็คแบ็กมาเรียแจ็ค แล้วก็ฮูฮูโอกาส 3% ไป30เพชรไม่พูดกันเยอะ ขอแจ็ค ฮูฮู
よっしゃ、行くぞ。
หรือแบ็กมาเรียก็ได้อ่ะให้3ตัวนี้พอโอ้ มา โอ้ยฟูแดงตัวเดียวแล้วอย่างเงี้ย ขอ3ตัวนี้พอเลย บ้านแตกเลยอะ
覚悟はできてんだろうな。
มาลุ้นเหมือนกันนะลุ้นเหมือนกันนะ
俺様
ผมขอ3ตัวนี้เลยตัวอื่นไม่ว่ากันอะไม่คุยอะไม่อยากคุยด้วยอะขอ3ตัวนี้พอ นะเกมกูว่าแหละนะ มึงไม่ให้กราฟกูไม่ให้อะไรกูขอแค่นี้กูขอแค่นี้กูขอแค่ แจ็คฮูฮูหรือแบ็กมาเรียขอกำกับว่าแจ็คหรือฮูฮู2ตัวนี้ได้ไหม ไม่เอาแบ็กมาเรียด้วยแหละขอแจ็คกับฮูฮูพอละ
手も足も出せねえぞ。
แจ็คขอแจ็คขอแจ็ค
男一匹頑張るんだよ俺は。
กูขอแจ็คไม่ใช่ชอปเปอร์โอ้ย
相手に
ควีนโอ้ย
サイボーグの真髄見せてやる。
อะไรเนี่ย Free Fire อะไรเนี่ยไปดีโอ้ย ตัวที่ขอไม่ให้ตัวที่ให้ไม่ได้ขอเว้ย โอเกมแม่งโคตรแย่อะปีเนี้ยผมบอกตรงว่ะ เกมปีเนี้ยโคตรแย่โคตรห่วยอะ อะไรวะ ดักแบบผมบอกเลยว่าโคตรดักอะดักแบบดักมากแต่ก็ไม่ให้อะไม่จ่ายอะคุณผู้ชม ผมขอแจ็คหรือฮูฮูแค่เนี้ย โอ้ไอ้เหี้ยใจร้ายชิบหายเลยดูดิ แจ็คหรือฮูฮูเนี่ยแจ็คเนี่ย ฮูฮูเนี่ย คุยมันยากหรือไงวะบอกตรงๆดิ โอ้ผมท้อจริงนะเว้ยแม่งแบบ อะไรมันให้ยากจริงๆเหรอ2ตัวเนี้ยโอ้ ท้อ แต่ตู้บอกเลยนะตู้เดี๋ยวนี้ดักมากดักจริงๆแต่ถ้าผมมีเพชรเนี่ยผมใส่ต่อไปแล้วแต่มันไม่ได้แล้วว่ะคุณผู้ชม โอ้ยผมอยากได้แจ็คกับฮูฮูเว้ยโอ้ยมัน เนี่ยผมยอมเติมเนี่ย ผมยอมเติมรายเดือนเนี่ย150เนี่ย กูขอระบายหน่อยเว้ยเนี่ย กูเติมเพื่อกูจะแลกไอ้2ตัวเหี้ยเนี่ยแจ็คกับฮูฮูเนี่ยที่เหลือก็เป็นของแถมเนี่ย ของแถม2ตัวเนี่ยแต่ที่อยากได้คือ2ตัวนี้เนี่ยเอามาทำซับแค่นั้นแหละ ใจร้ายชิบหายเลยเย็ดเข้ โอ้ แล้ว ID ผม ID แบบ ID รองเงี้ย ID แฟนผมเนี่ยหรือว่า ID แม้แต่ ID เพื่อนผมเนี่ย มันมีกันหมดเลยนะแจ็คฮูฮูแจ็คฮูฮูแจ็คฮูฮูกูไม่มีเนี่ย กูเล่นมา จะเข้าปีที่3แล้วเนี่ย มันไม่มีฮูฮูกับแจ็ค กูจะรั่วเลย โอ้ย